สวัสดีค่ะ ก็พบกันกับรายการ คุยกันตามประสาบ้านเรา นะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับนางพรค่ะ ตอนนี้นางพรมาอยู่กับเรานะครับวันนี้ ทักทายเอฟซี
สวัสดีค่ะ
หน่อยค่ะนางพรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเอ้ยอายไซยิงเบิร์สุภูสุคนนะคะ ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าไม่วันใดวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงพรทิพย์ในช่องของพี่ตั๊กนะคะ ทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เออเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สบายดีกันบ่น้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยอายไซยิงนะคะ เบิร์สุภูสุคน บ่ได้คุยกันดูแล้ว คิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะพรทิพย์ก็คิดถึงทุกคนนะคะ ทุกคน คิดฮอดสุคนถึงโดนแล้วบ่ได้ยินเสียงเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นเพลงได้นี่
ใช่ ใช่
<laughs> นะคะ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรกันดีคะพี่ตั๊ก
วันนี้นะคะ จะมีสี่ช่วงเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมคือ
ค่ะ
สองช่วง เราจะ เราจะเราจะทำกันเองส่วนช่วงที่สาม ก็จะเป็นสาระน่ารู้ ช่วงแรกจะเป็นละครละครท้องถิ่นนะคะ ช่วงที่สองจะเป็นละครเอ้ยตลกท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่สามจะเป็นสาระน่ารู้นะคะ ช่วงที่สี่จะเป็นการคุยท้ายชั่วโมง
ค่ะ
เราจะแบ่งช่วงประมาณนี้ค่ะทุกคน
ค่ะ ส่วน ใครที่ กำลังรอ ละครเสียงเรื่อง บุญไม่แพ้บาป ตอนที่สิบสองนะคะ ก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ที่จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าชีวิตของนางเอกของเรานั้นก็คือนางจำปานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะทุกคน แล้วพี่ชายคนโตจะสามารถส่งน้องสาวคนเล็กของตัวเองไปถึงฝันได้หรือไม่นะคะ เราต้องคอยลุ้นกันนะคะ แล้วก็จะมีละครสั้นนะคะ ระยะสั้น หนึ่งเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องว่า ถูกห้าม ให้เป็นคน เอาไม่ใช่สิ ถูกห้ามไม่ให้เรียกผู้ชายอายุมากว่าอ้ายนะคะ ทุกคน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ต้องคอยติดตามนะคะ พวกเราสองคน ทำร่วมกันกับทีมงานน้องๆ เอ ไอ Stereo อ่ะ Google เอ ไอ Stereo นะคะ ขออภัยเรียกชื่อ เรียกชื่อเต็มๆของเขาใน ในแบบที่ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แหมแหมแหมเดี๋ยวนี้น้อง
ค่ะ
เอ ไอ นะพี่ตั๊กนะ เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเยอะเลยนะ
ใช่
โดยเฉพาะลีลาน้ำเสียงนะคะ โอ้ย อย่างกับภาคหนังฮอลลีวูดนะ <laughs> นะคะทุกคน โอ้ย เสียงหล่อเสียงสวยก็ทุกคนเลยนะ
เออ
<laughs> ใครอยากให้พรทิพย์ทำละครในรูปแบบไหน ก็สามารถส่งเรื่องราวมาได้นะคะทุกคน หรือพรทิพย์ก็ได้พี่ตั๊กก็ได้นะคะอยากให้พวกเราสองคนทำ
ใช่แล้วค่ะ
ทำ ทำละครในรูปแบบไหนนะคะ อยากให้ อยากให้ เอ ไอ เป็นผีก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เอาล่ะค่ะ วันนี้ พร้อมกันหรือยังคะพี่ตั๊กกับละครท้องถิ่น
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงละครท้องถิ่น กันเลยค่ะ
นี่สมจิต
อะไรหา
เธอทำอะไรน่ะ
เอา เราก็ทำงานสิยะ จะให้เราทำอะไรล่ะเธอ
ฉันรู้นะว่าเธอแอบเอา อาหารอีสานมากินในนี้
แล้วทำไม
บริษัทเขาไม่บอกเหรอ เขาไม่บอกเหรอว่ากฎข้อห้าม ของคนอีสานคนบ้านนอกน่ะ เขาห้ามทำอะไร
ฮึ ห้ามแล้วยังไง ถึงจะเป็นบ้านนอก เขาก็มีฝีมือ มีมือมีเท้า มีหนึ่งสมองกับสองมือ เหมือนกันถูกปะ แล้วมันผิดตรงไหน
ก็ มันผิด สิ เพราะอย่าลืมนะ ว่า คุณเตือนใจ ผู้จัดการฝ่ายขายน่ะก็จับตาดูอยู่นะจ๊ะ
ฮึ แล้วเธอจะให้ฉันกินอาหารหรูๆ ราคาจานแพงๆ เหมือนที่เธอทำอยู่ทุกวันเนี่ย ฉันคงทำไม่ได้ เพราะว่าพ่อแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของฉันน่ะ สอนมาแบบนั้นย่ะ
มันก็เรื่องของเธอ เธอก็หาอาหารกินข้างทางที่ไม่ใช่ไอสารสิ หรือไม่ เธอก็ไม่ต้องกินก็ได้อดอาหารไปเลยเจ็ดวัน จบข่าย
เอ็งจะบ้าเรื่องไงฮะ เอ็งทำให้ข้าดูก่อนไหมล่ะ ว่าเอ็งอดได้หรือไม่ได้ ปัดโธ่เอ้ย มันน่าทุบกระบาลสักทีไม่ได้เฮ้ยอึนี่แน่
นี่ นี่นี่แกกล้าใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ฉันจิต เฮ้ย
ว่ามาดิเออเฮ้ยเอ้ย
ไอ้
เอาเลยเอาแม่
ไอ้ไอ้
เอาแม่ เอาแม่
นี่นี่
เอา
นี่นี่
เออล้มลงไปเลยนี่แน่
ตาย ฉันจะฟ้องผู้จัดการให้ไล่แกออก
ไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลย
เออ ขอโทษนะคะ คุณชื่อสมจิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ เขา บอกว่ากฎ ของบริษัทเนี่ย ห้ามนำอาหารอีสาน มารับประทาน เอ่อผู้จัดการคะ มันผิดได้เหรอคะการที่ว่าทุกทุกภาษา หรือทุกๆภาคย่อมมีอาหารประจำภาคเป็นของตัวเอง และคนคนนั้นเขานำอาหารประจำภาคของตัวเองมารับประทาน ก็หมายความว่า เขาได้รักษาวัฒนธรรม และภูมิปัญญาวิถีชีวิตของชนบทภาคของตัวเองมันผิดเหรอคะ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ใช่ผู้จัดการค่ะ พอดีฉันมาสังเกตการณ์ที่นี่นานแล้ว และบริษัทก็ไม่ควรจะมีกฎแบบนี้ด้วย
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ฉันจะช่วยคุณเอง แต่ในระหว่างนี้คุณต้องเก็บตัวเงียบๆ อยู่ในห้องเงียบๆไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี อีสมจิต
มีอะไรอีก ฮะ
คุณเตือนใจผู้จัดการเรียกพบ ไปพบเดี๋ยวนี้
ได้ ไม่มีปัญหา ลบไป
อย่าให้เตะนะ สายกันเถอะ
เฮ้ย ห่วย สิไปตายทางไหนก็บ่ไปจักเทื่อ กูรำคาญมึง
อย่ามาพ่วงใส่อีสานใส่ฉัน จะไปก็ไปสิไปเลย
มึงน่ะละไป มึงมาขวางทางกูเฮ็ดหยังล่ะ ห่วย อีห่านี่แหม
ถ้าคุณอยากจะคุม อย่าลืมนะ ว่าฉันน่ะ เดินผู้จัดการสั่งมาว่าให้ควบคุมกา
แล้วยังไง ควบคุมแล้วยังไง ก็กำลังจะไปอยู่เนี่ยแล้วมาขวางทางทำไม สิบ สิบ
ก็ฉันจะไปกับกาด้วย
สิไปดีๆ สิไปดีๆบ่ต้องมาจับ กูบ่ได้ตาบอด ถึงกูตาบอด กูก็ไปเองได้เว้ย
ดีนะ ขอตอบที่จะ
นี่แน่ นี่แน่ มึงคิดว่ามึงมีมือผู้เดียวบ่ฮะ มึงคิดว่ามึงมีมือผู้เดียวบ่ อีห่านี่ลองหาเรื่องแต่กู
ไปเลยเข้า
มือหนึ่งมือหนึ่งมึงบ่หาเรื่องกูจักมือหนึ่งเนี่ยมึงสิตายบ่ฮะ
ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ มาแล้วเหรอ เธอพูดออกมาที่สมจิต ฉันเคยห้ามเธอ ไม่ให้เอาของอีสานเข้ามาในในบริษัท
แล้วทำไมคะ แล้วมันผิดตรงไหน รู้ค่ะ ว่าทางนี้เขาไม่ชอบ ถ้าอย่างนั้น จะให้ฉันลาออกไหมล่ะคะ จะได้หมด จะได้จบจบไป
เธออย่ามาประชดฉันนะ
ไม่ได้ประชดค่ะ
ฉัน ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ฉันมีสิทธิ์อาจจะทุกอย่าง
ก็เข้าใจว่ามีสิทธิ์ออกกฎทุกอย่าง ด้วยการ ให้คนที่เข้ามาจาก ในแต่ละภาค แต่ละท้องถิ่นเนี่ย เขาลืมกำพืชตัวเองด้วยการกินหรูอยู่อย่างสบาย คนไหนที่ไม่มีเงินกินอาหารราคาแพงๆ ก็จะให้เขาอดอยากปากแห้ง ยังมีความเป็นคนอยู่ไหมคะ ขอถามหน่อย
นี่เธอกล้าพูดฉันอย่างนี้เหรอฮะสมจิต
กล้าสิ มากกว่านี้ฉันก็กล้าพูด ไหนๆฉันก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะขอพูดให้มันจบๆไปเลย
ได้ จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คุณจะเอายังไงบอกมาเลยดีกว่า
อรวรรณ ไปเอาเอกสารมา ค่ะผู้จัดการ เสร็จแม่ที่สมจิต นี่ค่ะเอกสาร อ่ะ เซ็นค่ะ
ได้เลย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอใจหรือยัง แล้วอยากให้รู้นะ
ดี
ว่าได้ที่ทำงานใหม่แล้วยังตามไปรำควานอีก ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เจอดีแน่
ฉันจะตามไปรังคาญทุกเรื่องที่รำ
นั่นแหละ ไม่อย่างนั้น เจอดีแน่ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ววะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านประธาน คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังทำอะไรทำกับใคร นั่นน่ะ ลูกสาวท่านผู้อำนวยการใช่นะคะ อะไรนะ ลูกสาวท่านผู้อำนวยการเหรอคะ ใช่ ลูกสาวท่านผู้อำนวยการ คุณสมจิต เป็นลูกสาว ของท่านผู้อำนวยการ ของโรงเรียนที่ดิฉันเคยเรียนอยู่ และที่ฉันได้ดีก็เพราะเขา ก็เพราะ ผู้ทุกผู้อำนวยการ คุณจวนใจฉันถามคุณจริงๆเถอะ คุณน่ะยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ตั้งแต่บริษัทตั้งแต่ตั้งก่อตั้งมาน่ะ ไม่เคยออกกฎ เกี่ยวกับคนภาค คนทุกภูมิภาคเลยเนี่ย วันนี้คุณเป็นอะไรไปฮะคุณเจนใจ คือ คุณอรวรรณก็ด้วย ถ้าคุณสองคนน่ะ ยังคิดจะทำงานและทำเหยียบย่ำคนอื่นแบบนี้ต่อไปฉันคง ให้คุณทำงานเป็น ผู้จัดการไม่ได้ละ คุณสมจิต
คะ
ฉันขอแต่งตั้งคุณให้เป็นผู้จัดการสาขานี้ แทนคุณจวนใจ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่ได้นะคะผู้จัดการไม่ได้นะคะผู้จัดการท่านประธานจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือเธอจะอยากละเดิน เดินไล่ออกเธอเอง ก็แล้วแต่นะ คุณผู้จัดการ ดูแลดูแลคุณเตือนใจกับอรวรรณด้วยนะ อย่าให้เหิมเกริมมากนัก ฉันกลับก่อนนะคะ
หืม ทอดเนี่ยยัง หืม กินอยู่
ผู้จัดการค่ะ ผู้จัดการ ดิฉันขอสองคนขอโทษนะคะ
อืม แน่ใจนะว่าพวกเธอสองคนน่ะ สำนึกผิดแล้วจริง
ดิฉันแน่ใจค่ะ
ๆถ้าอย่างนั้น ฉันจะลงโทษด้วยการหักเงินเดือนของเธอ สิบเปอร์เซ็นต์
ผู้จัดการ
เลือกเอา
นี่ นี่ถึงจะต้องหักเงินเดือนเลยเหรอคะ
แล้วสิ่งที่เธอสองคนทำกับ
รอพอมีแฟนแล้วชื่อใหญ่แฮสโลอิน
ลูกน้อง คนอื่นๆรวมถึงฉันด้วยล่ะ ไม่รู้นะมันไม่ผิดหรอกนะ
รอพอมีแฟนแล้วชื่อใหญ่แฮสโลเอา
แต่ควรจะถามกันก่อน การที่ว่าฉันแต่งตัวแบบเนี้ยบ้านนอกบ้านนอกแบบเนี้ยมาทำงานเนี่ย มันถึงกับทำให้เธออ่ะ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
มันมันถึงกับทำให้เธอเนี่ย มอง คนอื่นที่รูปลักษณ์ภายนอก คนเราจะงามน่ะมันต้องงามที่จิตใจ ภายนอกน่ะมันกินไม่ได้หรอก จะบอกให้ จำไว้แล้วอย่าทำอย่างนี้กับบริษัทไหนที่ใดอีกเด็ดขาดไม่อย่างนั้น เธอสองคนจะไม่มีที่ยืนในสังคมอย่าลืมนะว่าเธอยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูอยู่ไหนจะพ่อแม่แล้วก็ส่งน้องเรียนอีก
ค่ะค่ะเราสองคนจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ฉันเห็นแก่มนุษย์แล้ว
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับละครท้องถิ่นในวันนี้โอ้โห แบบบอกตรงว่าพวกเราสองคน
ค่ะ
ไม่เคย พากันมาทำอะไรกันแบบนี้นะ จริงไหมน้องแพม
ใช่ ใช่ค่ะ ดุเดือดมากๆเลย
<laughs> ใช่ เด็ดเด็ดจริง ถ้าปกติเวลาที่น้องพร ไม่อยู่นะ เราก็จะใช้ เอ ไอ จับแล้วก็ แทน
ใช่ค่ะ
นะ
วันนี้ทุกท่านทุกคนได้เมนูอะไรกันบ้างหรือยังคะทุกคน สำหรับเมนูตอนเย็นในวันนี้สำหรับวันนี้พรทิพย์ได้เป็น อูดอูดทอดนะคะทุกคน
เออ บ้านเราตอนเย็นยังไม่ได้กิน เออลืมไปตั้งกินกินไข่เจียวหมูกระหมูสับเบอร์ ตอนตอนประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงนี่แหละ
อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะคะ วันนี้ อ่าเราจะเข้าสู่ตลกท้องถิ่นกันเลยดีไหม
ดีเหมือนกันค่ะ
โอเค สวัสดีเอื้อย
สวัสดี เป็นจั่งใดน้อ
ค่อยก็สบายดี
แล้วเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
กินเหล้า กินกับ
อ๋อแล้ว
กินกับ เอ่อ ส้มตำ
แล้วมื้อนี้เจ้า แล้ว แล้วมื้อนี้โตมาหาเอื้อย โตมีเรื่องอันใดน้อ
พอดีว่า เอ่อ จะพาเที่ยวเอ้ยจะพาไปเที่ยวเอ่อ สักหน่อย
โตสิพาเอื้อยไปไส โตมีเงินอยู่บ่
บ่มีดอก
คันบ่มีก็เอา
แต่ค่อยสิพาเอื้อยไปได้ก็แล้วกัน
เอ้า สิไปไสน้อ เอาไปก็ไป แต่ที่แน่แน่เตรียมเงินไว้จักสามหมื่นเนาะ
อืม แต่ว่า ข้อยสิไป เล่นน้ำ พี่สิพี่พี่สิไปด้วยบ่
เอื้อยว่ายน้ำบ่เป็นเดะ โตบ่ย้านเอื้อยจมน้ำบ่
งั้นไปที่อื่นก็ได้
เอ้า พอดีเลย เอื้อยมีห่วงยางอยู่ บ่มีทางจมก็แล้วกัน โตเอาไปคนละอันเอา ของเอื้อยอันหนึ่งของโตอันหนึ่ง
เอ๊ะ ก็ดีเหมือนกัน
เอ้า แม่นผู้ใดทักมาน้อ บ่แม่นเขาสิมาขอเงินโตไปซื้อเบียร์กินบ่
สวัสดีครับ เอ้ยมุ้ย
เอ้า เป็นหยังน้อ บ่มีเงินถอนเหล้าถอนเบียร์บ่บักหล้า
บอ
ถ้าบ่มีเงินถอนเหล้าถอนเบียร์ก็ไปถอนหญ้าแทนเด้อบักหล้าเด้อ
<laughs> เอ้ยเอ้ยก็สนุกเหมือนกัน เอ้ยก็ตลกเหมือนกันเด้อ <laughs> ไปกินเบียร์ดีกว่า
เอ้าเอื้อยก็เป็นคน เอื้อยก็เป็นคนตลกแบบนี้ล่ะ เอา เอาไปซื้อมาเผื่อเอื้อยจักสองร้อยกระป๋องแหน่เด้อ
ขับใช้หลายเด้อเอ้ย แต่ละ
บ่เป็นหยังดอก
และนี่ก็คือตลก ท้องถิ่นนะคะ ที่นำเสนอในวันนี้นะคะ
<laughs> ชอบฉากชอบชอบฉากไอ้ตรงที่ว่าถอนเบียร์ถอนถอนถอนเหล้าถ้าถอนถ้าถ้าไม่มีตังค์ถอนเบียร์ถอนเหล้าก็ไปถอนหญ้านี่แหละ เล่นเองขำเองเอาเข้าไป
เอาละค่ะทุกคนค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาอันสมควรนะคะ ที่เราจะได้เข้าสู่สาระน่ารู้กัน นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน กับสาระน่ารู้ค่ะ แล้วกลับมาในช่วงสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
สามร้อย ประโยชน์จาก สิบ สมุนไพรเด็ดที่ไม่ควรพลาด สมุนไพรไทยคือคลังทรัพย์สุขภาพที่สืบทอดจากภูมิปัญญาโบราณ รวมพลังสรรพคุณมากกว่า สามร้อย ประโยชน์จาก สิบ ชนิดยอดนิยม ได้แก่ ขิง ช่วยไล่ลม ลดอักเสบ บำรุงไหลเวียน และเพิ่มความอบอุ่น ขมิ้นชัน เด่นเรื่องต้านอักเสบ ฟื้นระบบย่อย ลดกรดไหลย้อน กระชายดำ เสริมกำลัง เพิ่มพลังงาน บำรุงร่างกาย หญ้าหวาน ให้ความหวานไร้น้ำตาล ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตะไคร้ ช่วยขับปัสสาวะ ลดบวมน้ำ ลดเครียด ฟ้าทะลายโจร เสริมภูมิคุ้มกัน ลดไข้ และอาการเจ็บคอ โหระพา ช่วยขับลม ลดคลื่นไส้ และเพิ่มการย่อย กระเพรา ฆ่าเชื้อ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ใบมะกรูด ช่วยระบบหายใจ ลดเสมหะ และล้างพิษ มะขามป้อม อุดมวิตามินซี เสริมภูมิ ชะลอวัย ทั้งหมดนี้คือสมุนไพรที่ควรมีติดบ้าน เพื่อการดูแลสุขภาพอย่างรอบด้านในทุกวันเดียวกัน
กลับมาที่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้น้องพรมีประเด็นอะไรน่าสนใจคะ
วันนี้ ไม่มีประเด็นอะไรนะคะทุกคนแต่ก็จะมีคำอวยพรส่งท้ายนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยไม่ได้เตรียมประเด็นอะไรมาเพราะว่าประเด็นเท่าที่มีก็ พูดไป หมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็
ค่ะ
ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้ มาส่งเสียง ทางช่องของพี่ตั๊กนะคะทุกคนก็
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมา ร่วมรายการ คุยกันตามประสาบ้านเรานะคะทุกคนก็โอกาสหน้าหวังว่า คงจะมีอีกนะคะทุกคนหากผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะหากว่า คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะคะทางเราก็ต้อง
ค่ะ
ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ ทิ้งท้ายด้วย คำคมวันนี้นะคะทุกคนยิ่งให้ยิ่งได้นะคะทุกคน ยิ่งหวงยิ่งอด
ค่ะ
ถ้าให้แล้ว ถึงอด ก็มาใหม่นะคะทุกคนถ้าหากว่าเราหวง
ค่ะ
แล้วเราก็อด แล้วสิ่งที่เราต้องการก็จะไม่ค่อย ได้มาให้ นะคะเพราะว่าการที่ว่าเราเป็นผู้รับอย่างเดียวแล้วไม่รู้จักการเป็นผู้ให้นั้นนะคะ ก็จะทำให้เรานั้น กินอยู่ในแบบที่ ค่อนข้างอดอยากนั่นเองนะคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาและคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนทานอาหารในทุกๆมื้อให้อร่อยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน นะคะทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะพวกเราสองคน ขอลาเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ นะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ